สวัสดีครับ เว็บไซต์ Canva นะครับ canva.com นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ช่วยให้เราออกแบบงานกราฟิกนะครับ หลายอย่างมากเลยนะครับ สวยงามนะครับ นอกจากจะออกแบบกราฟิกได้แล้วนะครับ ความสามารถอย่างหนึ่งของ Canva นะครับ ก็คือสามารถที่จะสร้าง QR Code ได้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำนะครับว่าถ้าเราต้องการจะสร้าง QR Code จากเว็บ Canva เราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ อย่างเช่นนะครับสมมติว่าเรามีเว็บไซต์นะครับหรือมี YouTube นะครับมีคลิปอะไรพวกนี้นะฮะและเราก็อยากให้สแกน QR Code แล้วก็ไปเปิดเว็บเปิด YouTube นะครับหรือว่าไปที่ไหนก็ได้นะครับที่เราสามารถ Copy URL มานะครับมาทำ QR Code ได้หมดเลยนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นนะฮะผมทำเป็นเว็บไซต์ขึ้นมานะครับผมก็จะมา Copy นะครับ URL ของเว็บอย่างเงี้ยนะครับ คลิกขวานะครับคัดลอก URL ของเว็บนะฮะ จากนั้นผมก็จะไปเปิด canva.com ขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ canva.com นะฮะแล้วก็เข้าไปสู่เว็บนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นทำการล็อกอินนะครับเข้าใช้งานนะครับ ทีนี้นะครับเวลาที่เราจะไปสร้าง QR Code ใน Canva เนี่ยนะครับปกติแล้วเราจะต้องมาที่นะครับตรงนี้นะครับเมนูค้นพบนะฮะแล้วมันก็จะมีคำว่าแอปขึ้นมานะครับ แต่นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ผมเซตเมนูเป็นภาษาไทยนะครับ มันจะไม่มีเมนูแอป แล้วก็ Canva ให้เราเลือกตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับทำเมนู Canva ให้เป็นภาษาไทยนี้จะต้องปรับเมนูให้กลับไปเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ วิธีการนะครับวิธีการปรับเมนู Canva ไทยอังกฤษนะครับ ซึ่งเคยแนะนำไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ URL นะครับถ้าเรานะครับ slash พิมพ์ slash ตรงนี้แล้วก็พิมพ์คำว่า en นะฮะกด enter นะฮะ อย่างเงี้ยนะครับมันจะกลายเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ แต่ถ้าอยากให้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ก็แค่ slash th underscore th แบบนี้นะครับ เป็นตัวเล็กหมดนะฮะ th th กด enter แค่นี้ท่านก็จะได้เมนูภาษาไทยไปแล้วนะครับ โอเคนะทีนี้นะครับผมจะทำ QR code ผมจะต้องทำเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เมนูนะฮะจะต้องเป็น slash en นะฮะ กด enter ครับ โอเค จากคำว่าค้นพบตรงนี้นะครับ มันก็คือ feature ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ พอเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ Photo Icon Print Product App มาแล้วนะครับ App Explore นะครับสำรวจนะฮะ ทีนี้วิธีการทำ QR code เราก็มาที่แอปตรงนี้นะครับ เลื่อนมาที่ตรงนี้เห็นแล้วนะครับ QR code เห็นไหมครับ QR code เราก็คลิกเข้าไปที่ QR code ตรงนี้ได้เลยครับ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับนี่คือหน้าตาที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ จากนั้นตอนนี้เขาจะบอกว่า generate นะครับ QR code in second นะครับ ทำการสร้าง QR code ภายในไม่กี่วินาที จากนั้นเราก็คลิกไปที่ use in a design นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเขาก็ถามว่านะครับ คุณจะสร้าง QR code นะครับ เพื่อจะเอาไปนะครับสแกนเพื่อจะเข้าถึงอะไรนะครับ สแกนเข้าไปดูวิดีโอใช่ไหมสแกนเข้าไปดู present หรือว่าสแกนเข้าไป Facebook หรืออื่นๆนะครับ ทีนี้นะครับผมจะนะครับเลือกเองก็คือ custom นะครับ custom size ก็คือฉันจะกำหนดของฉันเองนะครับ ผมจะเลือกตัวนี้นะครับ คลิกหนึ่ง จากนั้นความกว้างความสูงนะครับ ผมจะเอาที่ 250 พิกเซลนะครับ คูณ 250 พิกเซล อันนี้เป็นขนาดของ QR ที่เราจะสร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นผมก็คลิกไปที่ create new design ครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเปิดนะครับ หน้าตา 250 พิกเซลเป็นช่องว่างสีขาวแบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เราวาง URL เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราจะทำเป็น QR code นะครับ แล้วก็วางลงไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม generate code เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ QR code มาเรียบร้อย อันนี้สร้าง QR code ให้เราเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราค่อยมาตกแต่ง QR code ของเราให้สวยงามนะครับ อย่างเช่นนะครับ ไปที่ element นะฮะ องค์ประกอบนะฮะ แล้วก็ไป หานะฮะกรอบสวยๆเฟรมสวยๆมาใช้นะฮะ อย่างเช่นผมจะมาที่ shape แล้วก็ดูทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ไปเลือกนะครับอย่างเช่น จะให้กรอบข้างหลังนะฮะเป็นโค้งๆนิดนึงนะครับ คลิกนะฮะ เสร็จแล้วก็นะครับอาจจะขยายนะฮะตรงนี้นะฮะ ขยายขึ้นมาให้เต็มพื้นที่นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนสีเอาสีอะไรดีนะครับ แล้วก็มาเลือกดูนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ย้ายนะครับ send to back นะฮะ send to back ไปเลย ให้ไปอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยนะครับ หรือไม่ก็นะครับเพื่อให้ตัวนี้มันสวยก็อาจจะซ้อนขึ้นมาอีกอันหนึงนะครับ ผมก็จะ copy ตัวนี้แหละนะฮะวิธีการก็นะฮะ Ctrl C Ctrl V นะครับก็ได้นะฮะ จากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นสีขาว อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ย่อไซส์มันลงมานะฮะย่อไซส์มันลงมานะครับ ตอนนี้ QR เรานะครับ อยู่ข้างหลังตัวนี้นะครับ เราก็คลิกขวานะครับ bring to front นะครับให้มาอยู่ข้างหน้าสุดซะนะครับ แล้วเราก็ย่อลงไปนะครับ เพื่อทำให้ QR code ของเราสวยงามนะครับ แล้วก็เอามาตกแต่งภายในตรงนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ ลองจัดสัดส่วนนะฮะดูนะฮะ ขยับนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับเคาะดูนะฮะ และข้อดีก็คือนะครับเมื่อเราทำ QR code ด้วย Canva นะครับเราก็ยังใส่ตัวอักษร มาที่ text นะครับแล้วก็มาเลือก text ที่เราจะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับผมอาจจะใช้ตัวอักษรตรงนี้นะครับ ungroup นะฮะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะฮะ ตัวไหนไม่ใช้ก็ลบทิ้งนะ ตัวอักษรออกมาแล้วก็ ungroup นะฮะ จากนั้นนะฮะผมก็จะเปลี่ยนข้อความนะฮะ สแกน สแกน แล้วก็ เว็บ เงี้ยนะครับ สแกนเว็บ ฟอนต์ นี่นะ เฟบ สีตัวอักษร นะ เดี๋ยวก็ นะครับ ungroup อันนี้ก็จะแก้ข้อความนะครับ สแกนเว็บ ครูอภิวัฒน์ อย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นคนละบรรทัดก็ได้นะฮะ ค่าข้อความมันเยอะนะฮะ23 21นะ อย่างเงี้ยนะฮะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสี เอาสีเข้มขึ้น จางลง จางมากกว่านี้ อ่ะ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ QR code เท่ๆเก๋ๆไปใช้งาน นะครับ แล้วเราก็ทำการเซฟนะฮะตัวนี้นะฮะหรือเราจะใส่สัญลักษณ์อะไรต่างๆเข้าไปใน QR code ของเราก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยเราก็จะได้ QR code ไปใช้งานแล้ว แล้วเราก็ดาวน์โหลดนะฮะ ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็เป็น PNG อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลด เพื่อจะบันทึกเป็นรูปภาพนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอาไปไว้ที่ไหนนะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรสแกน เว็บนะฮะ ก็กด save นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้นะฮะ QR Code แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะ อย่างเงี้ย เราก็เอาไปแชร์ได้เลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างการทำ QR Code นะครับจาก Canva ง่ายๆนะครับ แล้วก็ทำให้สวยงามได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้ประโยชน์จาก Canva กันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ